สวัสดีค่ะ Aroi by Aoi หรือ Aroi by Aoi ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นิกจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวผัดเขียวหวานไก่ค่ะ อันนี้นิกเตรียมไก่ไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงเนื้ออกค่ะ นี่ก็จะหั่นเล็กๆนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะ มีมะเขือเปราะค่ะ พอดีสั่งมานะคะ ใบโหระพาแช่แข็งค่ะ นิกเอามาหั่นครึ่งนะคะ แล้วก็พอดีนิกมีเห็ดแชมปิญองเหลืออยู่หน่อยนึงนะคะ ก็เลยจะใช้ให้หมดค่ะ จะมาผัดด้วยกันค่ะ แต่นิกไม่มีพริกชี้ฟ้านะคะ นิกก็เลยจะไม่ใช้ค่ะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ นิกจะใช้แครอทช่วยตัดสีสันด้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่มีพริกชี้ฟ้านะคะ ให้มันดูมีสีสันอื่นหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ เสร็จก็ใส่พริกแกงเขียวหวานนะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปสักนิดนึงค่ะ เราจะไม่ใส่กะทิเยอะเหมือนแกงนะคะ เสร็จแล้วใส่เนื้อไก่ค่ะลงไปเลยค่ะ เนื้อไก่กับใบมะกรูดนะคะ ผัดเนื้อไก่ให้สุกสักประมาณ 70% นะคะ ค่ะมันแห้งไปนะคะ นี่ก็เลยเติมกะทิลงไปอีกนิดนึงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไก่สุกประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ผักค่ะ ลงไปเลยค่ะ เสร็จปรุงรสค่ะ นี่จะใส่ผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ช้อนกับครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้คือกะเอานะคะ แล้วแต่รสชาติของใครชอบออกหวานหรือออกเค็มนะคะ น้ำปลาค่ะสักช้อนค่ะ เราจะผัดให้มะเขือสุกหน่อยนะคะ เพราะว่ามะเขือเขาจะสุกยากกว่าเห็ดนะคะ ถึงจะใส่เห็ดค่ะ ค่ะ พอมะเขือเริ่มได้นะคะ ไม่ต้องให้นิ่มมากนะคะ นี่ก็จะใส่ใบโหระพากับเห็ดแชมปิญองค่ะ ลงไปเลยค่ะ ที่นี้หั่นครึ่งนะคะ ใบโหระพานะคะ เพื่อให้เขาได้ละลายง่ายๆนะคะ เสร็จก็ใส่ข้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะลงไปเลยค่ะ ชิมดูหน่อยค่ะว่ารสชาติได้แบบที่เราต้องการหรือยังค่ะ โอเคแล้วนะคะ ถ้าเกิดคนชอบทานเค็มก็ค่อยเติมน้ำปลาเพิ่มได้นะคะ แค่นี้ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ ข้าวผัดเขียวหวานนะคะ ข้าวผัดเขียวหวานไก่ก็ไม่ได้ยากค่ะ ค่ะ ข้าวผัดเขียวหวานไก่แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นิกด้วยนะคะ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามนิกในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ครัวต่างแดนก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดไม่มีมะเขือนะคะ ก็ใช้เป็นผักอย่างอื่นได้ค่ะ เหมือนที่นิกเคยทำเขียวหวานโคโรบี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดเขียวหวานค่ะ เดี๋ยวไปทานก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ